สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็นขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชารวมไปถึงทางฝั่งลาวด้วยก็อย่างที่ทราบนะครับว่าประเด็นมันมาจากเรื่องกุนขแมร์แต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้มันก็น่าจะมาจากเรื่องเขาพระวิหารแล้วก็อะไรต่างๆนานานะครับโอ้โหมันก็ยาวนานแต่ว่ามันปะทุแล้วไม่แค่กัมพูชานะครับที่มาปะทุกับเราลาวก็เอาด้วย ซึ่งจริงๆเนี่ยหลายคนก็มองว่าลาวเนี่ยไม่เคยมองเราเป็นบ้านพี่เมืองน้องหรอกถ้าเกิดว่าถามบ้านพี่เมืองน้องก็อาจจะถามกลับก็ได้ว่าใครเป็นน้องหรือใครเป็นพี่ <laughs> ก็อาจจะอยากเป็นพี่เราอะไรประมาณนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ย การกระทบกระทั่งกันในประเทศเพื่อนบ้านอย่างอาเซียนหรืออะไรเงี้ยมันมีเกือบทุกชาตินะครับ คือชาติอาเซียนในแต่ละชาติที่อยู่ใกล้ติดกันเนี่ยโอ้โหไม่ดูเหมือนจะไม่ถูกกันเลย ส่วนประเด็นของกัมพูชาหลายคนก็มองว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันก็เป็นเรื่องของแบบเรียนอะไรต่างๆนานา ก็มีคนมาบอกผมนะครับว่าในหนังสือเรียนของเขาหลักสูตรอะไรเกี่ยวกับพวกประวัติศาสตร์เนี่ยสอนจะว่าสอนให้เกียรติหรือก็ไม่เชิงเอาเป็นว่าเหมือนเป็นการชี้นำหรือเป็นการบอกเล่าข้อมูล ซึ่งข้อมูลในตรงนี้เหมือนเป็นการทำให้ไทยเนี่ยเป็นผู้ร้ายเป็นโจรสยามเป็นคนไม่ดีประมาณนี้ ซึ่งผมก็ได้ไปอ่านคร่าวๆนะครับ คือแน่นอนว่าในแต่ละประเทศประวัติศาสตร์ของประเทศนั้นกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเราอาจจะเขียนในประวัติศาสตร์ว่าไทยกับพม่าเป็นอย่างนี้ พม่าก็อาจจะเขียนเหมือนกันว่าไทยกับพม่าเป็นอย่างนี้ อาจจะมีความไม่สอดคล้องกันบ้าง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของมุมมองของแต่ละคนแต่ละประเทศ เหมือนกับว่าเราทะเลาะกับเพื่อน เรายังมีมุมมองไม่เหมือนกันเลยกับเพื่อนเลยนะครับว่าเพื่อนเราก็คิดว่าเพื่อนทำกับเราแบบนี้ เพื่อนก็อาจจะมองว่าจริงๆ เพื่อนคิดอย่างนี้ถึงทำแบบนั้น แล้วก็ ก็อาจจะคิดว่าเราเป็นแบบนั้น <laughs> มันก็เป็นเรื่องที่ เป็นข้อมูลก็เรียกว่าเป็นข้อมูลด้านเดียวนะครับ เรื่องของหนังสือประวัติศาสตร์ ถ้าเกิดว่าใครจะเขียนอะไรออกมาอย่างไงเนี่ยก็จะใช้ข้อมูลของตัวเอง โดยอาจจะไม่ใช้ข้อมูลของเพื่อนบ้าน ซึ่งหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ของทางเขมรเนี่ยก็มีคนบอกนะครับว่าโอ้ยเขาเขียนลักษณะเหมือนให้เกียรติคนไทยก็ว่าตามนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าลักษณะเราเหมือนเป็นผู้ลุกลานเขาแล้วอาณาจักรเขายิ่งใหญ่มากเราเข้ามาอยู่แล้วจากนั้นก็ไปลุกลานอะไรต่างๆ นานานะครับ ส่วนเรื่องของทางลาวก็เช่นกันครับว่าหนังสือประวัติศาสตร์ของเขาอะไรเงี้ยก็มีลักษณะที่เขียนให้เกียรติคนไทยเช่นกัน ก็อย่างที่ผมบอกว่าไม่ได้บอกโดยตรง แต่เป็นการชี้นำให้ทางคนไทยเป็นอย่างนั้น เป็นแบบนั้นเลยคนลาวก็เลยไม่ชอบ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่แค่2ประเทศอาจจะมีประเทศอื่นด้วยก็ได้ นี่ก็คือสาเหตุว่า ก็คือทำไมเขาถึงมีความเป็นชาตินิยมที่ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ไม่ชอบคนไทยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคนกัมพูชาหรือคนลาว ก็หลายคนบอกว่าจริงๆแล้วลาวเนี่ยอาจจะหนักกว่าเขมรก็ได้ก็คืออาจจะไม่ชอบไทยมากๆเลย นี่ก็เป็นสาเหตุนะครับว่าบางทีทำไมเขาถึงยัดข้อมูลประมาณนี้เขาเชื่อว่าประมาณนี้เพราะว่ามันมาจากหนังสือนั่นเองว่าเราเป็นโจรสยามเราไปขโมยอะไรต่างๆ มันก็สอดคล้องกับหนังสือที่เขาเรียนมา เราก็พยายามพูดอธิบาย ซึ่งแน่นอนเขาก็ไม่เชื่อ คือเราก็มีข้อมูลของเราเราก็มองว่าเป็นอย่างนั้น เขาก็มีของข้อมูลของเขา ซึ่งก็มองว่าเป็นอย่างนั้นเช่นกัน แต่ถ้าเกิดว่าดูตามหลักจารึกหรือหลักฐานอะไรตาม พวกหลักฐานที่เขามีการอ้างอิงแล้วไม่มีในหนังสือเรียนของทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งกัมพูชาเนี่ยมันก็น่าจะพออนุมานได้นะครับว่าเราเนี่ยก็มีความเจริญเราเป็นคนขอมหรือคนไทยโบราณแล้วก็อะไรต่างๆแต่แน่นอนว่าเขาไม่เชื่อนะครับในเมื่อเขาอิงอย่างนี้ซึ่งมันก็พูดง่ายๆนะครับว่าเป็นปัญหาของประเทศเพื่อนบ้านว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ตรงนี้หลายคนก็ยิ่งอาจจะทำให้เกิดความกังวลใจก็ได้นะครับว่าโอ้โหเขาโดนปลูกฝังมาอย่างนี้มาตั้งนานนมเลยตั้งแต่สมัยเรียนเลยแต่จริงๆเนี่ยถ้าเรามองว่าประเทศเราหนังสือประวัติศาสตร์บ้านเรามีสอนให้เกลียดชังประเทศเพื่อนบ้านไหมก็อาจจะโดนเราอาจจะโดนชี้นำโดยไม่รู้ตัวก็ได้อันนี้ถ้าเกิดผมมองกลางๆนะครับแต่เท่าที่ดูคนไทยเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับทางประเทศเขมรหรือประเทศลาวแล้วก็พม่าอะไรแต่อย่างใดขณะที่ทางฝั่งของคนเขมรแล้วก็คนลาวเนี่ยพอโตไปโตไปเขาก็ยังมีความคิดเรื่องนี้เรื่องไม่ชอบคนไทยมันก็ชัดเจนนะครับว่าหนังสือเนี่ยคงจะชี้นำเยอะไม่เบาเลยทีเดียวตรงนี้นะครับก็ น่าจะประมาณนี้ว่าโอ้เขามีคิดอย่างนี้มานานแล้วก็พอเขาโตขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็ฝังใจเลยซึ่งมันก็เกิดจากแบบเรียนหรือว่าหนังสือของเขาแหละที่สอนประมาณนี้ แล้วดังนั้นนะครับ ก็เราก็ลองคิดเล่นๆถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาอยู่ในไทยเป็นแรงงานเนี่ยเขาจะคิดยังไงกับทางนายจ้างที่เป็นคนไทยหรือคิดยังไงกับคนไทยซึ่งเขามาเนี่ยเขามาเพื่อผลประโยชน์ไม่ได้มาเพราะว่าอะไรเลยไม่ได้มาเพราะว่ารักเมืองไทยแต่อย่างใดเขามาเพราะว่า ค่าแรงของบ้านเราเนี่ยดูดีกว่าไม่ว่าจะเป็นของเขมรหรือกัมพูชาจริงๆก็มาอยู่เขาอาจจะปากหวานเขาอาจจะทำเป็นชมพูดชมอะไรเพื่อหวังผลประโยชน์อาจจะทำเป็นทำดีกับเราแต่ว่าจิตใจเขาคิดยังไงไม่ทราบเนี่ยนะครับก็ผลพวงจาก ความขัดแย้งนี่ขนาดคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ยังพูดอย่างนี้นะครับแล้วแน่นอนคนรุ่นใหม่เนี่ยก็คล้อยตามเลยว่ามันเป็นอย่างนี้มันก็แสดงให้ชัดเจนนะว่า ความเกลียดชังเนี่ยมันมีมาในหนังสือเรียนนั่นเองถ้าเกิดว่าเป็นคนเขมรกัมพูชาที่อาจจะไม่เคยเข้ามาไม่เคยเรียนหนังสือเรียนหรืออะไรพวกนี้อาจจะน้อยหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าได้รับข้อมูลผิดๆอยู่ดีเนี่ยมันก็ มีความเป็นไปได้นี่ก็เป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมคนกัมพูชาแล้วก็คนลาวเนี่ยถึงไม่ชอบคนไทยมากๆเลยเพราะว่าหนังสือประวัติศาสตร์นี่นะครับที่เขาปลูกฝังไว้ในหนังสือเรียนทำให้เขาไม่ชอบแต่เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าถึงไม่ชอบก็ยังเข้ามาทำงานในไทยเพราะว่าผลประโยชน์นั่นเองแล้วก็หลอกทำเป็นผู้ดีกับไทยนู่นนี่นั่นนะครับก็ว่ากันไปเรื่องนี้ก็ต้องดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าต่างคนต่างเชื่อในข้อมูลของตัวเองเช่นกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ